เคยโดนคุณไสย
เคยโดนคุณไสยปวดตรงไหนอ่ะ
ก็ซีกซ้ายหมดเลย
เคยมาเปล่า
ยัง
ไม่เคย
ไม่
ไม่เคย
มาใช่ไหมมา
เคยมาไม่เคยมา
แล้วจะหนักจะช่วงท้องแล้วก็ไปง่ามขาค่ะ
เป็นไรนะที่ตรงไหนอ่ะขออนุญาตลงไปวิธานหน่อยนะ อ่ะ ข้างหลังมา ปวดเดี๋ยวผมขออนุญาตเท้าวางหน่อยนะ
ค่ะ
ปวดตรงไหนปวดตรงไหน
ซีกซ้ายหมดเลยค่ะอาจารย์
ชิกซ้าย
มันจะหนักซีกซ้ายอะค่ะ แล้วก็สมอง
แล้วใครทำของเราเรารู้เปล่า
แต่ก่อนนะเคย ที่รู้ว่ามีพระ
ฮะ
ค่ะมีพระค่ะองค์หนึ่ง
มีพระ
ค่ะ
ทำของเหรอ
ค่ะ
เรารู้ได้ไง
ก็
เรารู้จักใช่ไหม
รู้จักค่ะ
แต่ไม่ต้องระบุชื่อนะ
ค่ะ
แล้วเขาท่านทำเพื่ออะไร
ก็ตอนนั้นอ่ะจะสร้างพระแล้วทีเนี้ยเพื่อนอ่ะ พระน่ะจะมาสร้างพระที่วัดที่บ้าน
ไม่ต้องเราบอกบ้านนะ
ค่ะ
พระจะมาสร้างพระที่บ้าน
ใช่เสร็จ
หลวงพ่อใช่ไหม
ค่ะเสร็จแล้วทีเนี้ยก็มีเป็นทีมค่ะเสร็จแล้วเพื่อนขัดแย้งกัน เพื่อนกับทีมของพระ ที่จะมาสร้างค่ะขัดแย้งกัน เราก็เลยยุติงานสร้างพระ
แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่า ก็เลยไม่ถูกใจเขาอะค่ะ
แล้วท่านทำไงเรา ท่านทำของยังไง
ก็เขาเผาไฟแล้วก็ให้กินของกินอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่ามันรู้สึกในฝันในตอนเราเคลิ้มหลับอะค่ะอาจารย์
ฮะ ว่า
ตอนเราเคลิ้มหลับอะมันจะรู้สึกเหมือนมีเสียงผู้ชายท่องคาถาอะไรสี่ห้าคำวนเวียนไปมาซ้ำๆอะค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนเรากินอะไรในขณะที่เราหลับอยู่อะค่ะ
อ๋อในฝันเลย
ใช่ค่ะ
เขาเสกมาในฝันเลย
ค่ะมันเคลิ้ม
แล้วเรารู้ได้ไงเป็นหลวงพ่อองค์นี้
เพราะไม่มีศัตรูที่ไหนอะค่ะแล้วขณะนั้นน่ะก็กำลังขัดแย้งกันเรื่องงานสร้างพระ
ขัดแย้งกันวันนั้นเหรอ
ก็ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนหน้านั้นนะคะ
แล้วก็เป็นวันไหน ขัดแย้งก่อนหน้านั้น
ใช่แต่มันผ่านมา4-5
แล้วก็เป็น
ปีแล้วค่ะ
อ๋อ แล้ว เราก็มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อองค์นู้นเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่งได้เลยพี่นั่งได้เลยสบายสบาย แล้วเราก็แก้ของออกที่ไหนบ้างเนี่ย แก้ของออกยัง
ก็ มันไม่หมดนะ
ไม่หมดไปมากี่ที่แล้ว
ไปที่ลำพูน
ไม่ต้องบอกชื่อ
ไปที่ลำพูน
ไปมากี่แห่งแล้ว
ไปลำพูนที่เดียวค่ะ
ไปลำพูนที่เดียว นี่มาจากจังหวัดไหนอ่ะ
อยู่ปทุมเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เราโดนมนต์พญานาคนะ
ตอนเนี้ยเหรอคะ
เนี่ยที่เขาเผาไฟเรานั่นน่ะเขาเรียกมนต์พญานาค
เหรอคะ
มันจะทำให้
ร้อนๆด้วยนะคะอาจารย์
ตา เป็นที่ตาเป็นที่ขา
ค่ะ
แล้วก็จะปวดบวมทั้งตัว
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องขับพิษพญานาคออกแล้วเข้าใจไหม
ค่ะ แล้วมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกเส้นเอ็นเส้นประสาทนะคะอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ดาบหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามเลยดาบรุ่นแรกนั่นไง เอาลงหมดแล้วเดินดูสิ ลุกขึ้น
ยังรู้สึกหนักตรงนี้อยู่
ลุกก่อนสิ เดินไปเลย เป็นไงโล่งไหม
โล่งขึ้นอ่ะ แต่หนัก
เดินให้มันคลายก่อน ให้ยันมันวิ่งเข้าไปก่อนเดินไปเดินมา ยันมันก็จะไปไล่ผู้ผีปีศาจให้ออกไปไปเกิดนะ อ้าวเดินมา เป็นไงยิ่งเดินยิ่งโล่งไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เดินอีก ไงหายัง
อ๋อขัดตรงนี้ค่ะ
นิดเดียวเนาะ
ค่ะ
อื่นมันโล่งหมดแล้วนะ
แล้วปวด ปวดตรงนี้
ไม่เป็นไร
แค่สองขวดอันนี้2 4 เป็น 4 8 4 8 เป็น
เดินไปก่อน
8 8
เอาสามขวดก็ได้ค่ะ
8 8
นี่แต่นี่มาโปรดคนหน่อยแล้ว มาให้พรเร็ว
รวยทุกคน
รวยทุกคนจะนี่บอกรวยทุกคนแล้วเห็นไหม เป็นไงหายยัง
ค่ะ
ฮะ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีแล้ว0 ถึง 100% ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ที่อยู่ตรงไหน
ได้มันติดตรงเนี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ำให้มา ไม่มีอะไรแล้วนะจริงอ่ะ หายแล้วนะ อ่ะก้มหน่อย เอาหายแล้ว
หมู่บ้านเดอะปาล์มแจ้งวัฒนะ
เดินดิ
มีหายด้วยไหมอาจารย์
เซเว่นที่อยู่นนทบุรี
ฮะ
มีหายด้วยไหม
เป็นไรนะ
นี่
นี่ก็เข้ากระถางเงินล้านสิ
ผิดที่แล้ว
เข้ากระถางเงินล้านบ่อยๆ
ของพี่ผิดที่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็น ข้างหน้า ถ้าเป็นข้างหน้าทวีวัฒนาน่าจะไม่ใช่
เป็นไง
น่าจะเลย
ดีขึ้นเยอะเลย
น่าจะเลย
ดีขึ้นเยอะ0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
น่าจะเลื่อน
0 ถึง 100เหรอ
ฮะ
99
99ก็ดีนี่99อีก 1% ก็
เรา
สวดมนต์ภาวนาไป
ไปปีใหม่เราก็ต้อง
นะ อ่ะโชคดีนะ
ถ้าพี่ชีไปตรงเส้นทางก็ต้องบอกว่าหมู่บ้านเดอะ
อ่ะพัดมา